สวัสดีครับ เรามาดูรถ รีโวนะครับ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้จะเป็นในโฉมของ Smart Cab นะครับ สี่ประตู Smart Cab เป็นตัว E นะครับ ตัวสูงนะ ก็ ภายนอกก็จะเป็นสี สีน้ำเงิน แล้วก็มีล้อแม็กนะครับ ยางใหม่ ยางโอตานิ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลย ส่วนช่วงช่วงล่างก็จะเป็น เดิม standard นะครับ แล้วก็มีตัวกันโคลงหลัง ตัวกันโคลงหลัง ที่ติดมาเพิ่มนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ติดมาเพิ่ม ส่วนในเรื่องของล้อนะครับ ก็จะเป็น สอง หก ห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะครับ ขอบ ยี่สิบ เป็นล้อแม็กนะครับ ก็ ยางใหม่ แล้วก็ส่วนภายใน ภายในก็จะเป็นสี่ประตู Smart Cab นะครับนี่ครับ เปิดอย่างนี้เลย แล้วก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีดำ เบาะหนังสีดำ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยก็จะมีปุ่ม multifunction ต่างๆนะครับ ที่อยู่ในพวงมาลัย ก็คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น เลขไมล์อยู่ที่เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นแปด กิโลนะครับ แล้วก็วิทยุก็จะเป็น แบบจอสัมผัสนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ดูการสิ้นเปลืองน้ำมันได้นะครับ หรือ ในส่วนของ ตัวหน้าปัดก็จะเป็นภาษาเมนูภาษาไทยนะครับ เปลี่ยนเมนูได้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษได้ เป็นภาษาไทยได้นะครับ ของหน้าปัด รีโวตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ ด้านเพดานก็จะมีไฟ ไฟสองเพดานทั้งสองตัวนะครับ ตัวนี้กับตัวหน้า แล้วก็ในส่วนของแอร์ก็จะเป็นแอร์ แบบหมุนนะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้ไอเกียร์ไอธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดาหก speed ถ้ามีหกเกียร์ เกียร์ธรรมดาหก speed เวลาเข้าเกียร์ถอยแล้วก็ดัน ไปฝั่งนี้ให้สุดแล้วก็หนึ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของโหมดมีโหมด eco แล้วก็โหมด โหมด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 สปอร์ตนะครับ ก็ในส่วนของปุ่มก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วน ในส่วนของตัวเล่มนะครับ ในส่วนของตัวเล่มก็จะเป็น รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ มีเอกสารครบพร้อมโอนเลยนี่ครับ รถมือเดียวป้ายแดง ก็ลำดับที่สองอันนี้เป็นชื่อของของเจ้าของเก่านะครับขอขออนุญาตปิดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ภาษีก็ปีหกเก้าครับ ภาษีปีหกเก้า ในหน้าสิบแปดก็ไม่มีบันทึกอะไรเพิ่มเติมนะครับ เอกสารเกี่ยวกับการออกรถใหม่ก็อยู่ครบนะครับกุญแจมีทั้งหมดสามดอกนะครับ เนี่ยกุญแจมีทั้งหมดสามดอกนี่หนึ่งดอกนี่ดอกที่สองก็เป็นดอกธรรมดานะครับ แล้วก็อีกดอกหนึ่งก็จะเป็นดอกรีโมทนะครับ แล้วก็มีกุญแจของล็อก ตัวล็อกกันขโมยด้วยนะครับเนี่ยครับก็ในส่วนของตัวล็อกกันขโมยเราก็ติดตั้งไปให้เพิ่มนะครับกุญแจก็อยู่ในนี้แหละ แล้วก็กุญแจของ ตัวเคลบอยก็อยู่ในนี้นะครับรถคันนี้ติดกระบะเคเคลิบอยมานะครับ ในส่วนของกระบะอันนี้ก็ทำสีเป็นสีในตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ภายในก็ เป็น กระบะ ก็ไอพัดลมหนึ่งตัวนะครับ ภายในก็สวยนะครับ ส่วนเรื่อง อุบัติเหตุนะครับรถไม่มีรถไม่เคยมีชนหนักนะครับ body สวย สามารถเช็คตรวจเช็ค ศูนย์บริการได้เลยว่ามีเคยมีชนหนักชนอะไรไหมก็ รถก็เคยเจ็บสีนิดหน่อยนะครับก็คือเกิดจากรอยขีดข่วนอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ เป็นดีเซล สองจุดสี่ นะครับเกียร์ธรรมดาเกียร์กระปุกเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์นะครับ